สวัสดีสมาชิกนะครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยครับ ชวนชมรถสภาพงามๆ1ใน100เอามาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นสมบูรณ์ทุกจุด มือเดียวป้ายแดงปี 2004 ครับ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6E นะครับ รถสภาพดีงามราคาก็ดีงามครับ 135,000 บาท ช่วงล่างยกชุดใหม่มาแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไมล์ 202,000 นะครับ ใช้งานไปแล้ว ดูแลมันดีมากๆนะครับ 135,000 บาทนะครับ ดูรถเช็ครถที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ สภาพนี้บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ยางใหม่ปี 2021 เรียกว่าซื้อไปครบจบในคันเดียวครับ 135,000 บาท แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับคันนี้คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาส่งให้กับสมาชิกที่กำลังหาอัลติสนะครับ ปี 2004 ครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาฝากนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังเล็งหาอัลติสนะครับ คันนี้สวยครบจบในคันเดียวครับ สีสวยรอบคันเงางามครับ ริ้วรอยนิดหน่อยเพียงเท่านั้นนะครับลองชมดูได้นะครับ ไม่มีผุไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยเดิมภายในเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้สภาพภายในระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้า เบาะภายในสวยนะครับ จะมีตำหนิก็คือตรงคนขับนะครับ ก็อาจจะไม่สวยนิดหน่อยนะครับ โดยรวมคันนี้อยู่ในสภาพที่เรียกว่า1ใน100แน่นอนนะครับ ซื้อ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้ให้พิจารณานะครับเช็คชมดูได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์ 202,000 โดยประมาณ รถสวยสมบูรณ์ครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ช่วงล่างนี่ยกชุดใหญ่มาแล้วด้วยครับ เรียกว่าถ้าใครสนใจและได้ไปใช้งานก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เจรจาต่อรองครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ นี่ครับ เบาะคนขับก็จะหมองๆ มีริ้วรอยนะครับ โดยรวมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้พร้อมขายพร้อมขับเอกสารครบถูกต้องนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไฟขึ้นลงประตูหน้าซ้ายขวา นี่นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจด้วยความถึกทนทนทานของ Altis นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ บ้านไกลเราจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายแน่นอน อยู่ครบได้รถแน่นะครับ คันนี้สภาพเรียกว่าสวยมากๆนะครับ ห้องเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับ ไฟก็ใสสวย ครบเครื่องครับ ใช้งานได้ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง แต่ถ้าท่านต้องการจะเรียนรู้หรือศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปที่ Altis Club นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ มีกลุ่มมีแฟนเพจนะครับ